ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ติดตาม YouTube Channel ช่องแกะกล่องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีความยินดีที่จะมา แกะ กล่องซึ่งแตกต่างจากครั้งก่อนๆก็คือวันนี้เราจะมาแกะ กล่องแผ่นเสียงกันก็แล้วกันนะครับซึ่งแผ่นเสียงที่เราจะมานำมาแกะกล่องนี้เป็นแผ่นเสียงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ อของชุด คนกับควายนะครับเป็นสุดยอดอมตะหรือว่าเป็น signature ของวงดนตรีเพื่อชีวิตคาราวานนะครับ ครับคนกับควาย โดยวงคาราวานนั้นได้ถูกบันทึกเสียง แล้วก็ออกวางจำหน่าย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ โดย เพลงคนกับควายนั้นได้ทำนองมาจาก บ๊อบดีแลนนะครับในเพลง Master of War นะครับแล้วก็มาได้เนื้อร้องภาษาไทยของคุณสมคิดสิงห์สงนะครับมีคุณวิสาคันทัพมาช่วยขัดเกลา นะครับแล้วก็ออกมาเป็นเพลงคนกับควายให้เราฟังจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คนกับควายเคยเคยออกเป็นซิงเกิลนะครับ แผ่นขนาดเจ็ดนิ้วซึ่งเป็น แผ่นเสียงแผ่นแรกของคาราวานนะครับที่ออกมาวางจำหน่าย ซึ่ง วันนี้เราจะไม่กล่าวถึงแผ่นเล็กนะครับวันนี้เราจะกล่าวถึงแผ่นใหญ่ว่าทำออกมากี่ครั้งนะครับ เมื่อมีเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ต้นฉบับของคนกับควายก็ถูกทำลายไปนะครับ ก็ถูกทำลายจนหมดจนปัจจุบันเราไม่มีเทป master ที่จะเอามาทำคนกับควายเลยนะครับใช้แผ่นเสียง สิบสอง นิ้ว อัลบั้มปั๊มแรกเป็น master นะครับทำลงมาใส่ ม้วนเทปขายนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ทีมงานของคุณทองการธานานะครับก็ค้นพบ เทป reel นะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็นเทป reel ที่ก๊อปปี้จากต้นฉบับเดิมไว้นะครับแล้วก็เอามา remaster ใหม่แล้วก็ ผลิต แผ่นเสียง สิบสอง นิ้วเป็นรุ่น ล่าสุดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม นะครับเป็นแผ่นเสียงตัวล่าสุดคือตัวนี้นะครับที่มี โอบิ เป็นภาษาญี่ปุ่น นี่คือตัวล่าสุดนะครับผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เราจะขอ พูดถึง นะครับแผ่นเสียงคนกับควายตั้งแต่ปั๊มแรกเลยนะครับแผ่นเสียงคนกับควายปั๊มแรกก็เป็นปกนี้ฮะ ปั๊มแรกเป็นปกนี้ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างที่ผมบอกนะครับด้านในที่มีความแตกต่างจากปั๊มอื่นๆก็คือ ขอบขาวตรงนี้นะฮะ ขอบขาวตรงนี้ซึ่งปั๊มอื่นจะไม่มีขอบขาวตรงนี้นะอันนี้คือ master อันนี้คือต้นฉบับ ของปั๊มแรกนะครับปกนะครับปกต้นฉบับของปั๊มแรกนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับภาพคมชัด กระดาษค่อนข้างจะ อ่อนนะครับ มีเนื้อเพลงพร้อมคอร์ดกีตาร์ นะครับมีเนื้อเพลงพร้อมคอร์ดกีตาร์ นี่คือต้นฉบับ คือแผ่นเสียงแผ่นนี้แหละฮะที่เอามา ทำเป็น master แล้วก็อัดลงเทปจำหน่ายกันนะครับในยุคต้นๆของคาราวานนะครับอันนี้คือปก ปกแรกเลยนะครับเป็นปกของ master ซึ่งหายากมากนะฮะราคาหลักหมื่น up เลยนะครับ ตัวแผ่นก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมจะเปิดแผ่นให้ดูอ่า นะครับเป็นสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเลขไทยทั้งหมดเลยนะครับ มีจิตภูมิศักดิ์นกสีเหลืองหยุดก่อนกระต่าย กับเต่าและ นกแสงตะวันนะฮะ speed สามสิบสามนะครับ ด้านสองเห็นไหมฮะ อันนี้ด้านหนึ่งนะครับมีคนกับควายเปิบข้าว มาเหตุจากชาวนา อันนี้เป็นต้นฉบับที่นำมา อัดลงม้วนเทปกันนะครับเพราะว่าเราหาต้นต้นฉบับที่มันเป็นเทปรีวไม่ได้แล้วแล้วก็ถูกทำลายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นเสียงแผ่นนี้จึงเป็นแผ่นที่ เป็นประวัติศาสตร์ของคนกับควายก็ว่าได้นะฮะ ปัจจุบันค่อนข้างหายากนะครับ คาราวานยังทำออกมาอีกนะครับเอาไป เอาไปปั๊มที่ สหรัฐอเมริกานะครับนี่ Made in ยู เอส เอ อีกห้าร้อยห้าสิบแผ่น นะครับห้าร้อยห้าสิบแผ่น เป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับ เวอร์ชันที่สองก็คล้ายๆเวอร์ชันแรกนะครับแต่ที่สัน ของแผ่นเสียงก็จะมีคาราวานคนกับควายนะครับแต่ถ้าปั๊มแรกจะไม่มีสันตรงนี้นะครับจะไม่มีสันแล้วก็อันนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับมีการ run number อันนี้คือปั๊มที่สองปั๊มสองผมไม่ไม่ขออนุญาตแกะนะครับ ก็ปั๊มคล้ายๆกับปั๊มหนึ่งนะครับเสียงก็จะสู้ปั๊มหนึ่งไม่ได้นะครับ เสียงชุดนี้สู้ปั๊มหนึ่งไม่ได้แล้วก็ ปกด้านในก็อย่างที่ผมบอกนะครับจุดสังเกตเขาก็จะไม่ ด้านในก็จะไม่มีขอบขาวนะครับ ตรงตรงรายชื่อเพลงนะครับ อันนี้ปกแข็งมากๆนะครับ เวอร์ชันสองนะครับ ยังมีของอโซน่านะครับอโซน่าก็ยังเอาไป ผลิตเป็นแผ่นเสียง สิบสอง นิ้วนะครับอีกหนึ่งแผ่นเป็นชุดอมตะนะชุดนี้เสียงไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ปกค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็แตกต่างจากคนกับควายนะครับอโซน่าเขาก็มีเพลงมาเพิ่มนะครับแผ่นของอโซน่าก็จะเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ มีเพลงเข้ามาเพิ่มนะครับ แผ่นอโซน่าก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ราคาค่อนข้างสูงอยู่ แรกๆนั้นแผ่นอโซน่านี้ราคาสูงมากๆนะครับ เพราะว่าหาซื้อกันไม่ได้นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ แผ่นอโซน่า ที่เก่าเก็บหลุดออกมาก็เลยทำให้แผ่นคาราวานชุดอมตะหนึ่งเนี่ย ราคาถูกลงเยอะเลยนะครับ ถึงแผ่นเสียงตัวล่าสุดที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นแผ่นเสียงคาราวานคนกับควายเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีโอบิครอบนะครับ มีภาษาญี่ปุ่น นะครับ ชื่อวงคาราวานนะครับ ชุดคนกับควายนั่นแหละครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก๊อปปี้ค่อนข้างจะเหมือนกับชุดแรกนะครับ เหมือนเลยล่ะนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะไม่มีตาคาราวานเหมือน เหมือนชุดที่ทำจากสหรัฐแล้วนะฮะ ผมจะแกะแกะเลยนะครับ เอามาเปิดดูข้างในนะครับ เปิดดูข้างในอ่านี่ฮะ เนื้อเพลงก็มาจากการก๊อปปี้ก็ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ค่อยไม่ไม่ค่อยชัดนะครับโอบิก็จะคาดมาถึงข้างในนะครับ รายชื่อเพลงไม่มีขอบขาวนะครับ เป็นขอบดำ ไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ รายชื่อเพลงก็ ฟอนต์เดิมนะครับก๊อปปี้จากต้นฉบับนะครับ การเอาแผ่นเสียงออกก็เอาออกด้านปลาย อย่างเงี้ยฮะไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ กระดาษก็จะแข็งกว่านะครับ แล้วก็ ลาเบลเหมือนต้นฉบับทุกประการนะครับ เหมือนต้นฉบับทุกประการ หน้าหนึ่งหน้าสองใช้ตัวเดิมนะครับ อาจจะย้วยๆหน่อยลาเบลเพราะว่าอาจจะ copy artwork ตัวเก่ามานะครับ ก็ ผมได้เปิดฟังแล้วนะครับ เสียงใสเทียบเท่ากับต้นฉบับนะครับ แผ่น ชุดแรกเลยนะครับ เทียบกับแผ่นนี้ได้เลยนะครับ เทียบเทียบเสียงกันได้เลย เพราะว่าใสมากๆ ได้ผ่านการ remaster ที่ดีนะครับในในเซตนี้ ตอนนี้บริษัทคาราวานออนซอนขายอยู่นะครับเนี่ยเซตนี้นะครับทำออกมา ห้าร้อย แผ่นเหมือนกันนะครับ น่าจะ สองพัน กว่าบาทนะครับ ท่านที่อยากได้เสียงเทียบเท่ากับแผ่นละหมื่นกว่านี่นะฮะ ตัวนี้เลยแนะนำเลยนะครับว่า คาราวาน แผ่นเสียงรุ่นปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ remaster ออกมาเนี่ย ถือว่าเสียงสมบูรณ์แบบนะครับ ใสก้องกังวานเลยนะครับ ก็เครื่องดนตรีบางชิ้นที่ไม่ได้ยินจาก แผ่นรุ่นเก่าๆก็จะได้ยินนะครับบางบางท่าน บางท่านก็จะฟังจากม้วนเทปนี้ยิ่งไม่ได้ยินเครื่องดนตรีใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวแผ่นรีเป็นแผ่น ที่ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ สวยนะครับ สวยตัวอักษรก็ออกสีส้มนะครับ เทียบเท่ากับตัวตัวเก่า ซึ่งเป็นตัวอักษรสีเหลืองนะครับ มีโอบิคาดให้รู้ว่าเอ้ยนี่ทำในประเทศญี่ปุ่นนะ นะครับ ก็สนับสนุนได้นะครับ ถือว่าเสียงใสเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบเล่นแผ่นเสียงก็ เขามี ซี ดี นะครับ ซึ่งเป็น remaster ตัวเดียวกันนะครับ เป็น ซี ดี แผ่นทองจำหน่ายด้วยนะครับ ก็ หานะครับไว้สะสม หากทุกท่านเลือกที่จะสะสมคนกับควายเวอร์ชั่นใดนะครับ ก็ เสาะแสวงหาได้นะครับถ้าเป็นรุ่น original จริงๆ ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ แล้วก็ original ที่ราคาเสียงดีๆ ก็คงจะเป็น original ตัวแรกเลยนะครับแล้วก็ตัวล่าสุดจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วน ชุดอมตะนั้นก็ ก็คงจะเสียง drop ลงมาหน่อยนะครับ ครับครับก็ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับในส่วนกล่องกล่องด้านหลังนะครับ เป็นกล่องที่ใส่แผ่นเสียงในในรุ่นที่ผลิตจากอเมริกานะครับ เป็นกล่องใส่แผ่นเสียงชุดคนกับควายนี่แหละนะครับ ก็มีคุณค่าและสวยงามนะครับ ก็ขอให้สะสม ของรักของท่านนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นช่วงโควิดไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ